สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศรอบเช้าประจำวันอังคารที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับภาพรวมวันนี้ สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษยังคงอยู่ที่พี่น้องในภาคใต้ตอนล่างค่ะ โดยมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังมีกำลังค่อนข้างแรง ทำให้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะในจังหวัดพัทลุง ปัตตานี ยะลานราธิวาส ตรัง และสตูล ขอให้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาและพื้นที่ลุ่มนะคะ ผลจากมรสุมนี้ยังส่งผลกระทบต่อทะเลด้วยค่ะ โดยเฉพาะอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นลมแรงมาก คลื่นสูงถึง สองถึงสาม เมตร และอาจสูงมากกว่า สาม เมตร ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ขอเน้นย้ำให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วง ที่สำคัญคือเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีกหนึ่งวันเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของทุกท่านค่ะ ข้ามมาที่ประเทศไทยตอนบนกันบ้างนะคะ วันนี้เราจะได้สัมผัสกับความหนาวเย็นที่เพิ่มขึ้นอีกค่ะ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมทำให้ทั่วไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นลงกับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ขอให้ทุกท่านเตรียมเสื้อกันหนาวให้พร้อม และดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ ส่วนเรื่องฝุ่นละอองหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ต้องกังวลค่ะ การสะสมอยู่ในเกณฑ์น้อย เนื่องจากมีการระบายอากาศที่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับอุณหภูมิในพื้นที่ต่างๆนั้น ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะสัมผัสอากาศเย็นถึงหนาว โดยเฉพาะบนยอดดอยและยอดภู อุณหภูมิต่ำสุดอาจลดลงไปถึง หกถึงสิบห้า องศาเซลเซียสเลยทีเดียวค่ะ ส่วนพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าเช่นกันค่ะ เตรียมรับมือกับลมที่แรงขึ้นด้วยนะคะ ต่อไปเป็นการวิเคราะห์สภาพอากาศทั่วไทยค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมันน่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่บอกว่าพรุ่งนี้อากาศจะเป็นยังไง แต่มันกำลังเล่าเรื่องราวของประเทศไทย ที่เหมือนถูกแบ่งออกเป็นสองโลกที่ต่างกันสุดขั้วเลยภายในวันเดียวกัน
ใช่เลยครับ เหมือนกับว่าเอิ่มมีพลังงานก้อนเดียวกันที่มอบอากาศดีๆ เย็นสบายให้กับคนครึ่งบนของประเทศ แต่ในขณะเดียวกันพลังงานก้อนนั้นก็เดินทางต่อไป สร้างฝนตกหนักแล้วก็คลื่นลมแรงให้กับคนอีกครึ่งหนึ่งทางภาคใต้
อืม ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการไปสำรวจกันว่าตัวการที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันสร้างปรากฏการณ์ที่ตรงกันข้ามขนาดนี้ได้ยังไง
น่าติดตามมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่า ตัวการสำคัญที่ควบคุมลมฟ้าอากาศของไทยในวันพรุ่งนี้คืออะไร
อ่า ตัวการหลักที่ประกาศของกรมอุตุชี้เป้ามาเลยก็คือบริเวณความกดอากาศสูงครับ
ความกดอากาศสูง หรือถ้าจะเรียกชื่อที่เราคุ้นๆกันก็คือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงเลยนะ มาจากประเทศจีน
อ๋อ มวลอากาศเย็นที่มากับฤดูหนาวนี่เอง
ใช่ครับ ตอนนี้ก็คือแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนกับทะเลจีนใต้เรียบร้อยแล้วครับ
แต่ในประกาศก็พูดถึงอีกปัจจัยหนึ่งด้วยนะคะ คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่บอกว่ามีกำลังค่อนข้างแรงเหมือนกัน สองอย่างนี้มันทำงานร่วมกันยังไงเหรอคะ ดูเหมือนจะเป็นคนละเรื่องกันเลย
นี่แหละครับ คือจุดที่น่าสนใจที่สุดเลย สองอย่างนี้ไม่ใช่แค่ทำงานร่วมกันนะ แต่เป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันโดยตรงเลยครับ
อ๋อเหรอคะ
คือมวลอากาศเย็นจากจีนเนี่ยเปรียบเสมือนเอ่อเครื่องยนต์เทอร์โบขนาดใหญ่ ที่มาติดตั้งให้กับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม
ทำให้ลมมรสุมซึ่งปกติก็พัดอยู่แล้วในฤดูนี้ มีกำลังแรงขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือความกดอากาศสูงทางตอนบน มันไปผลักหรือว่าเสริมแรงให้ลมมรสุมมีพลังมากขึ้น แต่มันก็น่าแปลกนะคะ ที่มวลอากาศเย็นซึ่งเรามักจะนึกถึงความแห้งๆ กลับกลายเป็นต้นเหตุของฝนตกหนักในอีกพื้นที่หนึ่งได้ ช่วยอธิบายกลไกตรงนี้อีกนิดได้ไหมคะว่า ความเย็นมันไปบูสต์พลังให้ลมฝนได้ยังไง
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยครับ คือตัวมวลอากาศเย็นเองเนี่ยมันแห้งและหนักทำให้ท้องฟ้าทางตอนบนโปร่ง
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่ามันไปเสริมกำลังให้ลมมรสุม ทีนี้พอลมมรสุมที่แรงขึ้นเนี่ยมันพัดผ่านอ่าวไทย
อืม
ซึ่งก็เหมือนอ่างเก็บน้ำขนาดมหึมาเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันก็กวาดเอาไอน้ำความชื้นมหาศาลติดไปด้วย กลายเป็นลมที่ทั้งแรงและชื้น พุ่งตรงเข้าสู่ภาคใต้ ผลลัพธ์ที่ได้เลยต่างกันอย่างสิ้นเชิง
โห ภาพชัดเจนมากเลยค่ะ เหมือนเรากำลังจะดูหนังคนละม้วนเลย
ใช่ครับ เนี่ยแหละครับที่มาของประเทศไทยสองโซนอากาศในวันพรุ่งนี้
งั้นเราไปดูเรื่องแรกกันก่อนเลย ที่โซนประเทศไทยตอนบน ซึ่งก็คือตั้งแต่ภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก รวมถึงกรุงเทพด้วย ข้อมูลบอกว่าจะเย็นลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส แล้วก็มีลมแรงด้วย
ใช่ครับ ซึ่งตัวเลข หนึ่งถึงสอง องศาที่ลดลงเนี่ยอาจจะฟังดูไม่เยอะนะครับ
ค่ะ ก็ดูไม่เยอะ
แต่ในทางอุตุนิยมวิทยาแล้วมันเป็นเหมือนสัญญาณเคาะประตูบอกว่า มวลอากาศเย็นระลอกใหม่ของจริงมาถึงแล้วนะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าตัวเลขที่ลดลงอีก ก็คือคำว่า ลมแรงที่พ่วงมาด้วย
มันสำคัญยังไงคะ ลมแรงก็แค่ทำให้เรารู้สึกหนาวขึ้นเฉยๆ หรือเปล่าคะ
มันมากกว่านั้นครับ นี่คือข้อมูลสำคัญที่ตัวเลขบนแอปพยากรณ์อากาศอาจจะไม่ได้บอกเราทั้งหมด คือลมแรงๆเนี่ย มันจะทำหน้าที่เหมือนพัดลมที่เป่าความร้อนออกจากร่างกายเราตลอดเวลา
อ๋อ
ทำให้อุณหภูมิที่เรารู้สึก หรือที่เรียกว่า feel like temperature มันต่ำกว่าอุณหภูมิจริงที่วัดได้เสมอ
อืม
ดังนั้นอุณหภูมิ ยี่สิบสอง องศาในวันลมสงบ อาจจะแค่เย็นสบาย แต่ ยี่สิบสอง องศาในวันพรุ่งนี้ที่ลมแรง อาจจะให้ความรู้สึกเหมือน สิบเก้า หรือ ยี่สิบ องศาได้เลยนะ
โอ้โห
นี่คือความแตกต่างระหว่างการแค่สวมเสื้อคลุม กับการที่อาจจะต้องหยิบเสื้อกันหนาวจริงจังมาใส่เลยครับ
เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากเลยค่ะ และในประกาศก็ให้ตัวเลขที่เปรียบเทียบความแตกต่างนี้ได้ชัดเจนมาก ดิฉันสังเกตว่าอุณหภูมิบนพื้นราบกับบนยอดดอยหรือยอดภูนี่ต่างกันลิบลับเลย อย่างภาคเหนือพื้นราบต่ำสุด สิบหกถึงสิบเก้า องศา แต่บนยอดดอยนี่ลงไปเหลือแค่ หกถึงสิบสาม องศา หนาวจัดเลยนะคะ
ถูกต้องครับ หรือภาคอีสานที่พื้นราบ สิบหกถึงยี่สิบ องศา แต่ยอดภูก็ลงไปที่ สิบถึงสิบห้า องศาได้เหมือนกัน นี่แสดงให้เห็นว่าความสูงเป็นอีกปัจจัยสำคัญเลย ที่ขยายผลของความหนาวเย็นให้รุนแรงขึ้นไปอีก
อยู่ในภาคเดียวกันแต่คนละพื้นที่ก็เจอความหนาวไม่เท่ากัน
ใช่เลยครับ
ตัดภาพมาที่กรุงเทพและปริมณฑลกันบ้าง บอกว่าอากาศจะเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศา ซึ่งเมื่อรวมกับลมแรงอย่างที่ว่า ก็น่าจะเป็นเช้าที่สดชื่นมากสำหรับคนกรุงเทพเลยทีเดียว
และมีข่าวดีที่ซ่อนอยู่ในประกาศฉบับนี้ด้วยนะครับ
หรอคะ มีอะไรคะ
ถ้าเราสังเกตให้ดี จะมีข้อความระบุว่า ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์น้อย เพราะว่ามีการระบายอากาศที่ดี ซึ่งการระบายอากาศที่ดีนี้ ก็เป็นผลโดยตรงมาจากลมมรสุมที่แรงขึ้นนั่นเองครับ
อ๋อ
พูดง่ายๆ คือ ลมหนาวที่มาไม่ได้เอาแค่ความเย็นมาให้ แต่ยังช่วยพัดพาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่อาจจะเริ่มสะสมให้เจือจางลงด้วยด้วย
ถือเป็นโบนัสที่เราได้อากาศสะอาดขึ้นมาด้วย
ถูกต้องครับ
เป็นผลพลอยได้ที่ดีมากเลยค่ะ สรุปคือทางตอนบนของประเทศได้ความเย็นอากาศดี ในขณะที่คนกรุงเทพกำลังดีใจกับอากาศสะอาดและลมเย็นสบาย ลองจินตนาการว่าพลังงานเดียวกันเนี่ยแหละค่ะกำลังเดินทางข้ามอ่าวไทยไปสร้างสถานการณ์ที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงให้กับพี่น้องทางภาคใต้
เป็นการเชื่อมโยงที่เห็นภาพมากครับ สถานการณ์ในภาคใต้นี่คืออีกขั้วหนึ่งโดยสมบูรณ์เลย ที่นั่นไม่ใช่เรื่องของความหนาว แต่เป็นเรื่องของพลังงานความชื้นมหาศาลที่ลมมรสุมหอบมา
อืม
แล้วมาเจอกับแผ่นดินภาคใต้ โดยเฉพาะแนวเทือกเขาที่ทอดตัวยาว ลมชื้นเลยถูกบังคับให้ยกตัวสูงขึ้น กลั่นตัวเป็นเมฆฝนขนาดใหญ่ แล้วก็เทฝนลงมาอย่างหนักครับ
ดิฉันสังเกตว่าจังหวัดที่ประกาศเตือนภัยฝนตกหนักเป็นพิเศษ จะกระจุกตัวอยู่ทางใต้ตอนล่างเกือบทั้งหมดเลย ทั้งฝั่งอ่าวไทยอย่างพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลานราธิวาส
ใช่ครับ
และฝั่งอันดามันอย่างตรังกับสตูล ทำไมผลกระทบถึงไปกองอยู่ตรงนั้นเป็นพิเศษล่ะคะ
เป็นเพราะภูมิศาสตร์ของพื้นที่เลยครับ จังหวัดในโซนใต้ตอนล่างเนี่ย คือด่านแรกที่ต้องปะทะกับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่มันหอบความชื้นมาเต็มพิกัดเลย หลังจากเดินทางข้ามอ่าวไทยมาไกล
ค่ะ
ประกอบกับแนวเทือกเขาสันกาลาคีรี และก็นครศรีธรรมราช ที่วางตัวขวางทิศทางลมพอดี ทำให้พื้นที่บริเวณนั้นกลายเป็นจุดรับน้ำฝนโดยตรงเลย
อ๋อ ในขณะที่จังหวัดที่อยู่สูงขึ้นมาหน่อยอย่างประจวบหรือชุมพร ก็เลยไม่โดนหนักเท่า
ใช่ครับ อาจจะมีแผ่นดินของภาคตะวันออกช่วยบังลมไว้ส่วนหนึ่งทำให้ความรุนแรงลดลงไปบ้าง
เข้าใจเลยค่ะ และคำเตือนที่ตามมาจากฝนตกหนักนี่ก็ดูจะน่ากังวลมาก กรมอุตุใช้คำว่าให้ระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
นี่คือคำเตือนที่สำคัญที่สุดเลยครับ และต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษเลย และที่สำคัญคือเขาระบุพื้นที่เสี่ยงไว้ชัดเจนด้วยนะ ว่าโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม
อืม
ซึ่งนี่ไม่ใช่การเตือนแบบกว้างๆแต่เป็นการชี้เป้าให้คนในพื้นที่เหล่านั้นเฝ้าระวังเป็นพิเศษเลยครับ
เพราะเมื่อฝนตกหนักมากๆบนภูเขา ดินจะอุ้มน้ำไม่ไหว
ถูกต้องครับ แล้วมันก็จะปล่อยน้ำมหาศาลลงมาอย่างรวดเร็ว กลายเป็นน้ำป่าที่ไหลบ่าไปรวมกันในที่ลุ่มต่ำทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันที่รุนแรงและตั้งตัวไม่ทันได้
น่าทึ่งนะคะว่าปรากฏการณ์เดียวกันสร้างผลกระทบที่ต่างกันสุดขั้วได้ขนาดนี้ ซึ่งผลกระทบของลมมรสุมนี้ไม่ได้อยู่แค่บนบกเท่านั้น แต่พลังของมันแสดงตัวได้ชัดเจนที่สุดก็คือกลางทะเล
ถูกต้องครับ ทะเลคือสนามพลังของมรสุมโดยตรงเลย สภาพคลื่นลมในทะเลจึงเป็นเหมือนมาตรวัดความรุนแรงของมรสุมได้ดีที่สุด
ข้อมูลระบุชัดเจนมาก โดยเฉพาะในอ่าวไทยตอนล่าง ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป โหบอกว่าคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร และในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงมากกว่า สาม เมตร คลื่นสูง สาม เมตรนี่มันสูงกว่ารถตู้ทั้งคันอีกนะคะเนี่ย นึกภาพไม่ออกเลยว่าสำหรับเรือเล็กมันจะน่ากลัวขนาดไหน
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากครับ คลื่นระดับ สาม เมตรขึ้นไปนี่ถือว่าอันตรายอย่างยิ่งยวดเลยนะสำหรับเรือประมงขนาดเล็กและขนาดกลาง มันไม่ใช่แค่คลื่นที่ซัดสูง แต่เป็นพลังงานมหาศาลที่สามารถพลิกคว่ำเรือได้ในพริบตาเลย
อืม
นี่คือสาเหตุที่คำเตือนในส่วนนี้จะมีความหนักแน่นและเฉพาะเจาะจงมากเป็นพิเศษครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะพอขยับขึ้นมาที่อ่าวไทยตอนบน คลื่นก็ยังสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันสูง หนึ่งถึงสอง เมตร จะเห็นการไล่ระดับความรุนแรงที่สอดคล้องกับทิศทางลมเลย
ซึ่งการไล่ระดับนี้ก็ช่วยยืนยันสมมุติฐานของเราก่อนหน้านี้ครับว่าอ่าวไทยตอนล่างคือพื้นที่ที่รับพลังจากลมมรสุมไปเต็มๆ ก่อนที่พลังงานนั้นจะค่อยๆ ลดทอนลงเมื่อพัดเข้าใกล้แผ่นดินมากขึ้น
และสิ่งที่ตอกย้ำความรุนแรงของสถานการณ์นี้ ก็คือคำเตือนที่ส่งตรงถึงชาวเรือ ที่ดิฉันคิดว่ามีความน่าสนใจในการใช้คำมากเลยค่ะ มันมีทั้งคำแนะนำทั่วไปคือให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง แล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง
ครับ
แต่ก็มีคำเตือนที่เฉพาะเจาะจงมากสำหรับเรือเล็ก
ซึ่งก็คือคำเตือนสำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ที่มีคำสั่งชัดเจนว่า ควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีกหนึ่งวัน
อืม
การใช้คำว่าควรงดออกจากฝั่งไม่ใช่แค่การแนะนำนะครับ แต่เป็นคำเตือนที่หนักแน่นและจริงจังมาก มันสะท้อนว่าข้อมูลทุกอย่างที่กรมอุตุมี ทั้งแบบจำลองสภาพอากาศ ภาพถ่ายดาวเทียม ล้วนชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า สภาพอากาศเลวร้ายเกินกว่าที่เรือเล็กจะรับมือไหว
และการระบุเวลาว่าต่อไปอีกหนึ่งวัน ดิฉันว่ามันสำคัญมากนะ มันต่างกันมากระหว่างคำสั่งที่ไม่มีกำหนดกับคำสั่งที่บอกชัดเจนแบบนี้ มันเปลี่ยนความรู้สึกของชาวเรือจากความมืดมนไม่แน่นอน ไปการวางแผนได้เลยว่า โอเค พรุ่งนี้เราพักเตรียมอุปกรณ์ ซ่อมเรือ แล้ววันมะรืนค่อยว่ากันใหม่
ไม่ใช่แค่การบอกตัวเลขลอย
ค่ะ เรียกว่าเราได้เจาะลึกภาพของประเทศไทยในวันพรุ่งนี้กันครบทุกมิติแล้วนะคะ สรุปอีกครั้งก็คือประเทศไทยตอนบนจะได้สัมผัสอากาศเย็นลง พร้อมลมแรง ซึ่งเป็นผลดีช่วยให้อากาศสะอาดขึ้นด้วย
ครับผม
ในขณะที่ภาคใต้ต้องเตรียมรับมือกับฝนตกหนัก จนอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลัน และคลื่นลมในทะเลที่รุนแรงมาก โดยเฉพาะอ่าวไทยตอนล่าง
และทั้งหมดนี้ก็มาจากตัวการเดียวกัน คือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากจีนที่ลงมาเป็นเทอร์โบให้กับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ สร้างประเทศไทยที่มีสองฤดูในวันเดียวกัน
ซึ่งการทำความเข้าใจเรื่องราวเบื้องหลังเหล่านี้ มันเปลี่ยนมุมมองของเราต่อการพยากรณ์อากาศไปเลยนะคะ จากเดิมที่อาจจะแค่ดูผ่านๆว่าพรุ่งนี้ร้อนหรือฝนตก กลายเป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของเราโดยตรง
ใช่เลยครับ มันมีผลต่อการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ไปจนถึงเรื่องคอขาดบาดตายได้เลยนะ ตั้งแต่เรื่องง่ายๆ อย่างการดูแลสุขภาพ คนทางเหนืออาจจะต้องเตรียมเสื้อผ้าที่กันลมได้ดี ไม่ใช่แค่เสื้อหนาๆ อย่างเดียว
อืม
ส่วนคนในกรุงเทพอาจจะวางแผนออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งในตอนเช้า เพื่อรับอากาศดีๆ ที่หาได้ไม่บ่อยนัก
ในขณะที่คนทางภาคใต้ ต้องวางแผนการเดินทางอย่างรอบคอบ อาจจะต้องเลี่ยงเส้นทางที่เป็นที่ลุ่มหรือใกล้เชิงเขา และที่สำคัญที่สุดก็คือกลุ่มชาวประมง และผู้ที่ทำงานในทะเล
ใช่ครับ กลุ่มนี้สำคัญมาก
ที่ต้องใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการตัดสินใจครั้งสำคัญ ว่าจะออกเรือไปเสี่ยงกับธรรมชาติ หรือจะยอมสูญเสียรายได้หนึ่งวัน เพื่อแลกกับความปลอดภัย
ถูกต้องครับ นี่คือคุณค่าที่แท้จริงของการพยากรณ์อากาศ คือการให้ข้อมูลล่วงหน้าที่แม่นยำและลึกซึ้งพอ ที่จะทำให้เราทุกคนสามารถเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่ธรรมชาติกำลังจะมอบให้เราได้อย่างดีที่สุด
ก่อนจะจากกันมีประเด็นสุดท้ายที่ดิฉันเห็นในข้อมูลแล้วอยากชวนคิดต่อนะคะ ในประกาศของกรมอุตุ มีการกล่าวถึงปรากฏการณ์ระยะยาวอย่างเอลนิโยและลานิยาด้วย แม้พยากรณ์ฉบับที่เราคุยกันวันนี้จะเป็นภาพของวันพรุ่งนี้วันเดียว
แต่มันก็น่าคิดต่อใช่ไหมครับว่า ปรากฏการณ์สภาพภูมิอากาศระยะยาวเหล่านี้ อาจจะกำลังส่งผลต่อความรุนแรงหรือความถี่ของสภาพอากาศสุดขั้วที่เราเจอในแต่ละวันอยู่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เช่น มวลอากาศเย็นที่มาอาจจะรุนแรงกว่าปกติ หรือฤดูฝนในภาคใต้อาจจะมาแปลกไปจากเดิม
ใช่เลยค่ะ มันทำให้เกิดคำถามตามมาว่า ฤดูกาลที่เคยเป็นปกติของเรา ไม่ว่าจะเป็นฤดูหนาว ฤดูร้อนหรือฤดูฝนกำลังค่อยๆ เปลี่ยนแปลงรูปแบบไปแค่ไหนจากปัจจัยระดับโลกเหล่านี้ นี่อาจจะเป็นเรื่องที่เราต้องกลับมาเจาะลึกกันอีกครั้งค่ะ